สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้จัดให้จัดไปครับผมมีคนขอหุ้นมาอีกแล้วผมคนละ ห้าพัน บาทบอกว่าอยากจัด Sweet Bonanza ธรรมดานะท่านผู้ชมนะเอ็กมาตอนนี้ไม่ไหวจริงๆครับผมท่านผู้ชมนะฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมจะมีแจกเงินสิ้นเดือนนี้ครับผมวันที่หนึ่งนะไลฟ์สดแจกเงินในแฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็กซ์ เค ยู ครับผมท่านผู้ชมนะเขาบอกว่ากำไรเท่าไหร่ก็เลิกนะอ่ะจัดให้จัดไปนะอยากลองจัดให้ นี่ครับผมสดสดร้อนๆเลยนะ คนละ ห้าพัน บาทนะผมจะมาซื้อ หนึ่งหมื่น นะผมท่านผู้ชมนะกับพี่คนนี้ครับผมไม่ขอเอ่ยนามผมทักมาในแฟนเพจ Facebook ว่าอยากลองซื้อบ้างเห็นเล่นว่าแตกจริงหรือเปล่าอ่ะมาดูกัน กำไรเท่าไหร่ก็เลิกใช่ไหมได้ผมชอบเลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยโลภนะเพราะเราซื้อ หนึ่งหมื่น เนี้ย กำไรเท่าไหร่เขาเลิกนะเขาบอกว่าอยากรู้จริงว่ามันถอนได้จริงไหมอ่ะเราดูกัน อ้าวเฮ้ย ไม่มีตัวคูณด้วยครับผมท่านผู้ชมเมื่อกี้นะหยาบจัดครับผม งานเข้าแล้วไง ตัวคูณไปไหนหมดวะ
Nice.
ตัวคูณหายหมดเลยท่านผู้ชมงงว่ะ ได้รอบเพิ่มมาครับผม ตัวคูณอ่ะสวยเพื่อนคูณสิบนี่แหละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมท่านผู้ชม ขออนุญาตกดข้ามไปนะ ขอหน่อยเพื่อนอีกหกรอบนะขอกำไรหน่อยนะกำไรเท่าไหร่ก็เลิกครับผม พี่เขาขอมาหุ้นครั้งแรกนะ ดูจากลายแล้วไม่น่าจะรอดน่าจะมีต่อรอบสองนะท่านผู้ชมนะ ดูดิมันไหลยาวๆอย่างเงี้ย น่าเกลียดจัดครับผมท่านผู้ชมนะรอบนี้นะ อ่ะเจ็ดพันห้าต่อผม อาการมันเป็นยังไง ไม่น่าจะรอดว่ะเดี๋ยวส่งละ คูณยี่สิบห้าผมท่านผู้ชมนะตัวสีม่วงมาหน่อยได้ไหมโอ้โหขาดแค่ตัวเดียวผมท่านผู้ชมนะคูณสามสิบสาม แปดพันห้าร้อยกว่าบาทนะผมท่านผู้ชมนะกำไรฟื้นขึ้นมารอบนี้ ขอให้ถึงหมื่นได้ไหมเพื่อนได้ไหม อยากซื้อหมื่นอีกสักรอบครับผมท่านผู้ชมนะเนี่ยมันชอบเปิดฟรีครับผมท่านผู้ชมนะดูดิ ไม่รู้จะหมุนฟรีทำไมวะ งงเหมือนกันครับผมท่านผู้ชมนะ เนี่ยโอ้โหไอ้ห่าเอ้ย เปิดสุดท้ายแม่งไม่น่าจะไม่อยากจะพูด มาลุยกันต่อครับผมท่านผู้ชมนะ ก็ไหลหน่อยตัวคงตัวคูณก็มาหน่อยเพื่อนเอ้ย
Nice.
โอ้ยคูณหก คูณเยอะๆก็ได้ปัดโถปัดโถ ตกใจนึกว่าคูณร้อยผมท่านผู้ชมนะหางตาไปเห็นนึกว่าคูณร้อยผมเลิกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะเลิกเรียบร้อยผมท่านผู้ชมนะหมื่นเจ็ดนะพี่นะ พี่ชาย เรียบร้อยผมสำหรับ Lucky Niki วันนี้นะหุ้นมาคนละ ห้าพัน บาทนะผมแตกเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ โอเคกำไรคนละ ห้าพัน แล้วตอนนี้ ขออีกได้ไหมเพื่อนขออีกหมื่นหนึ่ง ขออีกหมื่นหนึ่งได้ไหม โอ้ตัวแพงผมท่านผู้ชมนะสวยงามมากครับผม โอ้โห สุดจัดลูกรักครับผมคูณอีกยี่สิบครับผม กำไรต้องถึงแน่ๆนะคนละหมื่นได้ไหม โอ้โหค่าตัวสีเขียวแตกนะ เรียบร้อยผมท่านผู้ชมนะกำไรคนละหมื่นหุ้นมาคนละห้าพันครับผม กำไรง่ายๆแบบนี้ครับผมท่านผู้ชมนะตามมาเลยครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้สำหรับ Lucky Niki ครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมท่านผู้ชมนะ see you.